คลิปที่ 2 อันนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ MongoDB ถัดไปนะครับผม อันในคลิปแรกเนี่ยเราพูดกันเรื่องของการเข้าไปที่ MongoDB เว็บไซต์แล้วก็ได้รหัสผ่านมานะฮะ step ถัดมาก็คือว่าในฝั่งแอปของเราเนี่ย เราจะทำการ connect ไปหาเซิร์ฟเวอร์ไอ้ตรงนั้นแล้วนะฮะ เราก็ต้องมาติดตั้งแพ็กเกจก่อนนะฮะ เราจะติดตั้งแพ็กเกจโดยเราจะติดตั้งแพ็กเกจตัวนี้นะฮะ Mongoose ปึ๊บ npm i mongoose โอเค จะเห็นว่า mongoose มาแล้วนะฮะ step ถัดไปก็คือว่าเราจะต้องสร้างตัวของโฟลเดอร์ขึ้นมาใน controller นะฮะ ในโฟลเดอร์นี้นะฮะทำอะไรบ้าง เราจะมีตัวสคริปต์ที่จะ connect ไปหาฝั่งของ MongoDB นะฮะ โอเค เราก็ไปสามารถ new file ได้ในนี้เลยนะฮะ เป็น mydb ก็ได้นะฮะ ไม่เป็นไร แล้วก็เป็นไฟล์ js ทีนี้ในไฟล์นี้มีอะไรบ้างนะครับ เราจะมีการ require ตัวของ Mongoose เข้ามานะฮะ พิมพ์ไปตามนี้ ใน Mongoose เนี่ยเราก็จะไปเรียกตัวของ schema ขึ้นมานะครับ โอเค ผมทำการเขียนตัวของตัวแปร env เอาไว้นะครับ ซึ่ง env จะอยู่ไฟล์ตรงนี้นะครับ เราใช้ 2 ส่วนนะครับ ก็คือส่วนของชื่อ Database ของเรานะครับ เราสามารถพิมพ์อะไรก็ได้ในนี้นะครับ เราสามารถสร้าง Database ได้โดยที่เราไม่ต้องแบบไปเข้าไปที่คอนโซลนะฮะ ในตัวของเว็บ หรือว่าตัวของ Compass เลย เราสามารถสร้าง Database นี้ได้เลยนะฮะ แบบเราอยากเพิ่มเราก็ใส่สคริปต์เข้าไปได้นะฮะ อยากเพิ่ม DB อะไรก็ใส่เข้าไป มันก็จะไปสร้างให้เลย แล้วก็ตัวของ Connect เนี่ยก็จะมีตัวของ username กับ password ตัว password เนี่ย ถ้าหากว่าเป็นdatabase ที่สำคัญเนี่ยนะฮะ ก็ควรจะเก็บเอาไว้นะฮะ ไม่ควรจะมาโชว์แบบนี้ แต่ว่าอันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างเดี๋ยวผมก็ไปเปลี่ยน edit ได้นะฮะภายหลัง แต่ว่าถ้าเป็นงาน production เนี่ยก็ต้องเก็บไว้ให้ดีนะฮะ ตรงนี้ โอเค ทีนี้ผมก็ทำการเรียกตัวของ db เข้ามาที่ตรงนี้นะฮะ ในตัว config ผมก็ใส่ตัวแปรว่า db เนี่ยเป็น parameter config ไปใน create connection นะฮะ ตรงนี้ โอเค แล้วก็มันก็จะส่งตัวของ connect ของเราไปด้วยนะครับ ก็คือส่วนนี้โอเค ส่วนถัดไปนะครับ เราก็จะมีการไปเรียก time zone มานะฮะ อันนี้คือ เรื่อง time zone เดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวทีหลังดีกว่า เดี๋ยวเอาเรื่องของ MongoDB อย่างเดียวก่อน เราสามารถสร้างตัวของ database ในส่วน player ก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค ในก้อนเนี่ยจะเป็นส่วนของ player ซึ่ง ถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับว่า create new table แล้วกันนะฮะ create new table ที่ชื่อว่า player และใน table เนี่ยก็จะมี field ถูกไหมฮะ ที่เราเก็บข้อมูล เราก็เก็บเป็นเนี่ยชื่ออะไรก็ได้สมมตินะผมบอกว่าผมเก็บชื่อใช่ไหมก็เป็น name แล้วก็ประเภทของมัน ผมก็เก็บเป็น string นะผมยังไม่มีความจำเป็นต้องเก็บเป็นอย่างอื่นนะ ผมเก็บเป็น string ไป surname ก็ได้นะครับ อันนี้ แล้วก็ เป็นpoint ก็ได้นะฮะ point คือคะแนนของเขาก็ได้ อันนี้เราเก็บ example ไว้ แล้วก็ มันจะเรียกเป็นตัวของโมเดลนะฮะ มันจะเรียกเป็นโมเดล ถ้าเป็น SQL อ่ะมันจะเรียกเป็น table แต่อันนี้จะเรียกเป็นโมเดล โอเค เราก็ตั้งชื่อไปว่ามันคือ player นะฮะ ใส่ตรงนี้ ถัดมาคือ โอเค ที่ต่างว่าเราสร้างตรงเนี้ยเสร็จแล้ว เราได้ table ละ ที่ชื่อ player มา ทีนี้เราก็ต้องทำการส่งออกนะฮะ ส่งออก เพื่อนำไปใช้งาน เราก็ใช้เป็นพิมพ์เหมือนกับ เป็นโมดูล export สมมติว่าเรามี หลายตัวของ table ใช่ไหมฮะ หลายโมเดล เราก็ export ไปได้ตามนี้เลยนะฮะ ถ้าเรามีมากกว่าหนึ่ง สมมติว่าผมมีอีกอันหนึ่งคือเป็น อะไรดีวะ เป็นอันที่ไม่เกี่ยวข้องกับ player เลยเนาะ เป็นอันอื่นอะอย่างเช่นสมมุติอ่ะ log แล้วกัน log file ผมก็เปลี่ยนเป็น log เก็บ log อะไรก็ได้นะฮะ อันนี้แล้วแต่เรา เดี๋ยวเราจะไป insert ข้อมูลทีหลัง ตรงนี้ที่เราประกาศมาเราก็ต้องมาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตั้งชื่อว่า log ตรงนี้ player แล้วก็เปลี่ยนเป็น log นะครับ ซึ่งใน log เราอยากเก็บข้อมูลอะไรบ้างนะฮะ เราก็ใส่เป็น message ก็ได้นะครับ message action อะไรก็ใส่ไปได้นะฮะแต่นี้ผมใส่แค่อันเดียวพอ แล้วเราก็อย่าลืมใส่เป็น time stamp ตรงนี้นะฮะ true ไว้ก็คือเหมือนกับว่ามันจะมีการ add ตัวของ created กับ updated ให้เรา automatic เลยนะฮะ อันนี้ แล้วก็อันนี้หลังจากที่เรา ทำมาแล้ว เราทำการเตรียมพร้อมนะฮะ กับตัวของ โมเดลของเรานะ อันนี้เรา ทำการ สร้าง Database ของเราแล้วนะครับ ตอนนี้เรียบร้อย คราวนี้เนี่ยเราจะมีการไปจัดการตัวของ Database ของเรานะครับ 2 โมเดลตรงนี้นะฮะ คือสำหรับบางคนก็สามารถที่จะเหมือนกับ import แล้วก็แบบ ไป require เข้ามาแล้วก็ save ในนี้ได้เลยนะฮะ ไม่เป็นไร แต่ว่าผมจะทำให้มันแบบเป็น ให้มันเป็นระเบียบกว่านี้หน่อยนะฮะ ก็คือเหมือนกับว่าเราแยกเป็น เรื่องๆไปเลย โอเค ผมสร้างโฟลเดอร์ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ชื่อว่าโมเดล แล้วผมก็จะแยกไปว่าอ่ะมันมีโมเดลอะไรบ้าง มี player กับ log ใช่ไหมฮะ ผมก็ new ไปเลยว่า player โอเคใน player เนี่ยเราก็จะต้องทำการ import ตัวของโมเดลเข้ามาก่อนเลยนะฮะ เราก็ใส่ตัวแปรไปนะฮะว่าเป็นตัวของ เราจะเรียก player เข้ามาใช่ไหมครับ เราก็สามารถ require มาได้เลย เราจะไปเรียกตัวของ my model เข้ามาเปิ้งตรงนี้ นะฮะ mydb ตรงนี้จะมีโมเดลของเรานะฮะตรงนี้ ทีนี้เนี่ย เราก็สามารถที่จะเรียกใช้ตัวของโมเดลตัวนี้ได้แล้วนะฮะ Mongo โอเค อันนี้เป็น Mongo model require player เข้ามา จริงๆ เราสามารถ require มากกว่า player ก็ได้นะ ผมจะ require ตัว log เข้ามาก็ได้นะถ้าเราใช้อ่ะ แต่ว่าอันนี้เราไม่ใช้นะครับโมเดล log เพราะว่าเราเป็นตัวจัดการตัวของ player ตัวเดียว ทีนี้เราเขียนสคริปต์ในการ add player ลงไปนะฮะ เขียนเป็นฟังก์ชันไว้ เราก็จะมีไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาสคริปต์ที่เราต้องใช้ณปัจจุบันนี้ก่อนก็คือ เราก็เขียนฟังก์ชันที่ต้องการเข้าไปนะครับ เราอยากทำอะไรบ้างในนี้ เราต้องการ save ก่อนเลย save เป็นฟังก์ชัน async นะฮะ ฟังก์ชัน async ก็จะเป็น arrow function ได้เลย ซึ่งต้องรับพารามิเตอร์ตามนี้นะ Request response แล้วก็ next ตามนี้ แล้วเราก็ รับค่าจากตัวของ JSON ได้นะฮะ เราสร้างตัวแปรมาตัวนึงนะ รับค่า request จากเซิร์ฟเวอร์มาเลย รับค่าจาก body เข้ามานะฮะ คือเราไม่รู้แหละว่าแบบมีการโพสต์อะไรมาบ้าง แต่ว่าเรารับมาแล้วว่าแบบมีการโพสต์ สิ่งนี้เข้ามา ต่อไปจะเป็นส่วนการบันทึกข้อมูลนะครับ ถ้าหากว่า field ในการส่งมาเนี่ยมันตรงกับสเปคตรงเนี้ย มันก็จะทำการบันทึกให้เลยนะครับ โอเค เราจะต้องไป สร้างตัวแปร constant ก่อน แล้วก็สร้างตัวแปรว่า save เพื่อเช็คว่า save หรือยังนะครับ โดยการที่ เราเรียกเป็น ตัวของmethod ที่ชื่อว่า create เราอะอ้างอิงหาตัว player แล้วก็ ใช้ฟังก์ชัน create แล้วก็โยนสิ่งที่เราอะส่งมาลงไปนะครับ ก็คือตรงนี้ บึ้ม ทีนี้ถ้าหากว่า save แล้วใช่ไหมครับผม เราก็ใช้ if ได้เลยนะ แต่ว่าอันนี้ผมก็จะ console log เลย console log เลยว่า save โอเค ทีนี้พอมัน save เสร็จปั๊บเนี่ย ยังไงต่อ จริงๆ เราใส่แค่นี้ก็ได้นะ หรือว่าอย่างนี้ก็ได้นะฮะ เดี๋ยวผมใส่อย่างนี้แล้วกัน โอเค ถ้าเอาตามที่ผมทำบ่อยๆ ก็จะใช้วิธีการอย่างนี้ แล้วก็ return false ไป จริงๆใช้ return false หรือว่าเป็น message ออกไปก็ได้นะครับ ถ้าเป็นผมกรณีนี้มันถูกส่งมาทาง API ใช่ไหม เราก็ต้องดีดกลับไปให้เขาอะ เราอาจจะไม่ return false ก็ได้นะฮะ เราก็เป็น return เป็น JSON ก็ได้ return เป็นเราใช้ response dot send มีปัญหาในการบันทึกก็ได้นะครับ แบบนี้หรือว่าจะส่งเป็นแบบ message fail ก็ได้ถ้าหากว่าอยากจะส่ง message กลับไปใช่ไหมเราก็เป็นJSON ก็ได้ฮะ JSON เป็น msg message แล้วก็ fail อย่างนี้ก็ได้ฮะ แต่อันนี้เราก็ debug ไว้ ให้รู้เฉยๆว่าโอเคมัน fail แต่ว่าเราก็ เนี่ย อย่างนี้ก็ได้ฮะ ก็ return ไป แต่ว่าถ้าหากว่ามันไม่เข้าเงื่อนไขนี้ล่ะ มันเซฟปกติล่ะเซฟได้ เราก็response success ไปเดี๋ยวผมก๊อปมาใช้ดีกว่า อันนี้ เราสามารถส่งค่าอื่นๆไปได้นะครับ พวกนี้ ว่า สิ่งที่เราเซฟไปน่ะ item อะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นพารามิเตอร์อื่นๆนะ เผื่อต้องการ โอเค เราก็ได้ฟังก์ชันการเซฟมาแล้วนะครับตอนนี้ ทีนี้มันจะมีการ เดี๋ยวผม copy มาให้ครบไปแล้วกัน insert update delete ก็พิมพ์ตาม ที่ผมทำได้เลยนะฮะ เวลาอัปเดตเนี่ยมันจะแตกต่างจากตัวของการ insert คือต้องมีการ where นิดหนึ่งนะฮะตรงนี้ เดี๋ยวอันนี้ผมเอาอัปโหลดออกไปก่อนไม่ต้องใช้ โอเค player ตรงนี้อัปเดต new true ปุ๊บ อันนี้ก็ผมก็เพิ่มคำสั่งไปว่าถ้าอัปเดต fail ให้มัน message ออกมาว่า fail success ตรงนี้อัปเดตแล้วปึ้ง id อันนี้ไม่ใช้แล้วกันนะเพราะเดี๋ยวเราใช้ตัวนี้ได้ เอาล่ะไอตัวอัปเดตเนี่ยมันก็เหมือนกับ save เลยคือมีการส่งตัวของ body มานะครับ ผมก็ส่ง body มา 2 อันนะ ตัว filter ก็คือแบบ where ด้วย id อะว่าอยากไปอัปเดตที่ตัวไหน แล้วก็ ไปเรียกตัวของ method ที่ชื่อว่า find one and update นะฮะ มันก็จะไปเอาเงื่อนไขของการ ว่า where ว่า id อะไรถ้าชื่อนี้หรือถ้า id นี้ ตรงให้ไปอัปเดตใน field ที่เรากำหนดนะฮะ ตรงนี้ เราก็ save ได้เลย ต่อไปการ delete delete ก็จะง่ายหน่อย delete ก็คือแบบว่า ผมก็ใช้วิธีการนี้เลยง่ายๆ คือเรียกไปเลยปุ๊บ ใช้ try catch ก็ได้นะครับ หรือว่าจะแบบเอาออกก็ได้นะ แล้วแต่ delete one แล้วก็ส่ง ID มาตึมจบเลยนะฮะ success ก็ success แค่นั้นเอง ถ้า fail ก็ fail ไปไม่เป็นไร ประมาณนี้ หรือว่าจะเอา try catch มาใช้กับข้างบนก็ได้นะครับ อันนี้พอดีไอ้ตัวของ delete ผมใช้ try catch ไว้ ต่อไปจะเป็น ส่วนของการเรียกใช้ฟังก์ชันที่เราสร้างพวกนี้นะครับ ว่าเราจะเรียกใช้ยังไงได้บ้างนะฮะ โอเค ตอนนี้ผมก็สรุปใหม่อีกทีนะฮะ ก็คือเราติดตั้งตัวของ Mongoose มาแล้ว แล้วก็ได้ Database แล้วนะฮะ แล้วก็ เรียก ตัวของ ฟังก์ชันพวกนี้นะฮะ list มันขึ้นมาก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการเรียกมันนะฮะตรงนี้ โดยที่เรา สมมติว่าผมสร้าง Database ใหม่มาใช่ไหม จะมีการ save update delete เหมือนกันอะแต่ว่าผมแบบเฮ้ยสร้างอันใหม่ว่ะกูต้องมาพิมพ์ใหม่เหรอวะ ก็คือเรา ก็แค่แบบผมบอกว่าอยากทำ log file ใช่ไหม log file ที่อยู่ในรูปแบบเดียวกันนะ js ปุ๊บlog file ใช่ไหมผมก็ copy มาเลยตูม โบะแล้วก็เปลี่ยนจากคำว่า player เปลี่ยนเป็น log โอเคทั้งนี้เราก็จะได้ตัวของ log file กับ player แล้วนะฮะ ที่แบบพร้อมสำหรับการ ใช้งาน ทีนี้เราจะมาเรียกฟังก์ชันพวกนี้กันนะฮะทำให้มันครบ loop นะ เราก็ในตัวของเราเนี่ย เราจะมีการ สร้างตัวของเราขึ้นมานะฮะ ผมตั้งชื่อเป็น db mongo แล้วกัน จริงๆ ใช้ db เพราะว่าผมจะได้มองแบบง่ายๆว่าตัวแรกมันเป็น database ไงฮะ db โอเค ทีนี้พอสร้างเราเข้ามาแล้วเนี่ย เราจะต้องให้ตัวของแอปรู้จักด้วยว่า เฮ้ย เราสร้างเราตรงนี้ขึ้นมานะ เราก็ต้องไป add ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ชื่อไฟล์ต้องตรงนะฮะตรงนี้ชื่อไฟล์ต้องตรง โอเค db mongo ทีนี้พอเราสร้างมาเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็ต้องนำมาใช้ด้วยนะครับ โดยการที่ระบุตรงนี้ เราจะตั้งชื่อเราว่าเข้าถึงตรงนี้ให้เราไปที่ path นี้นะครับ เพื่อที่จะเข้าถึงตัวของกลุ่มตรงนี้ แต่ยังไม่จบนะครับ เพราะในนี้จะต้องมี path ที่เราแบบว่าระบุเข้าไปอีก ก็คือเราไปเขียนเพิ่มในนี้เอา เราก็ทำการ require ตัวของ express มาก่อนนะครับ express ก็จะมีตัวของ router เราต้องเรียกใช้นะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการเรียกใช้ player ของผมนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ย ผมทำ save แล้วก็อัปเดต delete ส่วนอื่นเนี่ยสามารถเขียนฟังก์ชันเพิ่มได้นะครับ ถ้าต้องการนะฮะ เรื่องการ select อะไรพวกนี้ select ทั่วไปได้หมดเลย หรือว่า pagination อยากเขียนอะไรเพิ่มเติมเราสามารถสร้างฟังก์ชันนี้ได้นะฮะ สร้างลงมาเรื่อยๆ เราสามารถเรียกใช้ผ่านเราได้นะครับ พอเห็นภาพแล้วนะครับตอนนี้ โอเค ทีนี้ผมก็จะทำการลบมันอื่นไปก่อนนะครับ เพราะไม่ได้ใช้ นั่นก็คือว่าตอนนี้เราสามารถโพสต์ค่าขึ้นไปได้แล้วนะครับผม ตอนนี้โพสต์ค่าไปบันทึกได้โดยที่เราส่งไปบันทึกลง database ได้แล้วนะฮะ ตอนนี้เราพร้อมแล้ว ทีนี้เราทำเอาไว้ 2 อันถูกไหมทั้ง Player ทั้ง Log ในส่วนเนี้ย ถ้าเราเพิ่มตัวของโมเดลขึ้นมาอีกหนึ่งตัว เราก็ทำตามขั้นตอนเนี่ยครับ ไป new ตัวของโมเดลมาสร้างก่อน แล้วก็ new model ตรงนี้มา พอ new model เสร็จปั๊บ เราก็มาใส่เพิ่มในเราตรงนี้ อย่างตรงเนี้ยผมก็เปลี่ยนจาก ผมกด Ctrl D นะครอบก่อน กด Ctrl D มันก็จะเอาคำว่า player ทั้งหมด แล้วก็พิมพ์ว่า log ทีเนี้ยเราก็จะได้การเชื่อมต่อ 2 อันละทั้ง player ทั้ง log ละทีนี้เราจะทำการ test ในการ insert ข้อมูลยังไงได้บ้างนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถใช้ตัวของ Postman อะไรก็ได้นะครับ ในการ post test ข้อมูลพวกนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันก็คือว่าอันนั้นเป็นส่วนของ client ละอันนั้นส่วนของ client ละ ทีนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของการเชื่อมระหว่างการสร้าง Database แล้วก็ตัวของ Node.js ในการให้มันรู้จักกันนะครับ ในการ Connect เดี๋ยวคลิปถัดไปเราจะมาทำการลองทดสอบใช้งานพวกนี้ดู เพราะว่าผมแยกเป็นส่วนๆนะ อันนี้คือส่วนเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็จะมีส่วนของฝั่ง Client ที่ call ขึ้นมา แล้วก็จะมีการ list ข้อมูลด้วย จะคุยกันในคลิปถัดไปนะครับผม